เออ มื้ออื่นก็ได้ เอามาปะไว้ โอ้ย อาบน้ำให้หลาน <laughs> บ่ เอ้ย โอ้ย หลานเด้อ โอ้ย เต็มแต่น้อยแท้เนาะ สาวเหลือน้อยลุงเอ้ย ลูกเอ้ย ข้าวเจ้า มาจองหำไว้ ปุ๊เขาได้ห้ำอยู่ได้แต่ลังหลาย
มีอยู่ห้ำมีอยู่
นั่นล่ะ อย่าเอาอยู่ เอาไปไว้อยู่หั่นน่ะเนาะ เอาลงไว้อยู่แต่อัน
คั่วก็ได้
คั่วก็ได้
ได้มาแล้วเจ้าก็เอาละ
เออ
คั่วเขาว่าข่อยสิฆ่าปัว ข่อยมาเบิ่ง ข่อยเห็นอันนี้ อยากได้โต๊ะ
เอา 10 กระสอบ เจ้าขายคือเก่าอยู่หรือนะเลย
เออ
ลดราคาลงอีกแล้วบ่
10 สอบบ่ 120 บ่เฮ้ย ลดให้เพิ่น เออ
จ้า จ้า 10 สอบ
ข้าวมาสิ ยาชีก็ซื้อรำบ่
ให้ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น ห่านเป็ด บ้านลุงเต่า
ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น
ใช่ มันมีโอกาสแล้วก็เราก็มาเอาเลย เอาไปไว้ที่ครัว 10 กระสอบ แล้วค่อยทยอยไปดีกระสอบ ดีกระสอบเอา
แล้วแต่เจ้า
มันได้มาแล้วก็เอาไปซะ โอ้ย เขาลืมเอากระสอบมาให้เจ้าอีกละ ถ้ามันมีเยอะๆ ยังเอามาให้เนาะ กระสอบหัวอาหาร
เมื่ออันนั้นจะมา เมื่อมา
จะเอามาให้
แต่เราก็เอาข้าว
โอ้ ม่วนได้ลูกหลานเรา
ไปทำภารกิจนะคะ สวรออยู่ โอ้ย เด็กน้อย
เอาไปตัดผมบ่ มีผ้าไปตัดผมบ่นั่นน่ะ เออ <laughs> เออ เอา <laughs> พอดีเยอะเดี พอดีดิ แม่น บาย บาย โอ้ย บายไปแล้ว ไปกับยายแล้ว บ๊ายบาย บาย <laughs> เบะครับ โอ้ ไปกับเบะครับ โอ้ย ว่าเป็นเห็นเนาะหลานนะเนาะ <laughs> หลานไม่ใหญ่เนี่ย ว่าเป็นแท้
อันนี้เตียงวะนี่
เออ เตียงนอน
อันนี้โต๊ะกินข้าว งามเด้เราเอ็ดนะ คุณอนุวัฒน์ว่ามามื้อนั้นว่าเรามาเบิ่งอันเตียงเจ้านี่แหละ เราพม่าเพิ่นมีเห็นเจ้าเฉ
โอ้ย
อีหยัง เอาของแท้เนาะ ปุ๊ ของแท้ ของแท้ เตียงเนาะ เราเอ็ดแบบมาตรฐาน เอ็ดจนว่าอายุ <laughs> เบิดอายุขัย ของแท้เรา
นี่มันยางหน้านะทุกคน
อืมแม่น
ไม้ประดูเลย
เราก็ต่อไปกันไว้ไว้ค่ะ
อืม ของแท้ของแท้ อันนี้เขาจองไว้แล้วเนาะ
แม่นก็เฮ็ดอัน เขาสั่ง
เออเขาสั่ง แต่เอาไปโน่นก็ดีนะเฮินปูนนะ มีแต่ไม้คักๆได้เราเอ็ดนะ
นี่ของไทย อำเภออากาศ
อันนี้นะบ่
แม่น
โอ้แทงการเมือง
เตียงนอนสองอัน
อืม
โต๊ะอันนี้ชุดหนึ่งแล้วก็มีตู้อีก
โอ้
ตู้กันนึงตู้โซ่
ทางตู้อีแล้วก็เตียงตู้กับข้าวพร้อมบ่
ตู้โซ่ บ่ตู้โซ่
ตู้โชว์
ตู้ใส่ของเลยละ
โอ
เพิ่น้เอา
เขาจะได้ไหมเนาะ
เพิ่นบ่เอาไม่อัด
เออแม่นเพิง
ต้องการตู้ไม้ประดู่เพิ่นว่า
อ่า แต่ว่าของแท้นะมันหนักยกไปก็หนักแต่ว่าตั้งซิเลยก็ต้องอยู่หัน ห้ามย้าย เตียงบ้านค่อยก็ขึ้นนี้ละ เขาจะเอาไม้แดงไม้แคนไม้อะไรนี่แหละ ถ้าเขาไปซื้อไหนในพันไม้มันทื่อมันก็เลยอันนั้น ลายเงินคือกันในปุ
บ่ได้มัดปากใส่
พันเท่าเลยวะพันเท่าเลยวะ
เท่าไหร่
10 กระสอบกระสอบละ120 10 กระสอบ อันนี้ต่อรองกันได้ง่ายเขาก็เลยมาเอาตรงนี้ตลอด
1,200
เออท่านได้สีอยู่
อืม 1,200 เอาท่านในสีอยู่
มันบ่ทันเมื่อวานนี่ไฟดับก่อน
อ่าบ่ได้
มื้อนี้ก็ วันพระซ้ำซะมื้ออื่นเด้อ
อืม
อื่นครับ
อ๋อทางพีนะเห็นวันพระแล้วมีสีขาวเนาะ
เดี๋ยวสีให้ก้อนหมู่มื้ออื่น
ไม่ในบ้านทุกคนพันรับอันคล่ำแต่วันสินดาบนั่นนะอันนี้ผัดสินหึ่นอยู่ผัด มีสี
ศีลใหญ่ศีลใหญ่กับศีลแปด
สินใหญ่นะมีสีมีเอสเพลอบ่มื้อนี้นะ
แปดสี มันก็บ่ได้คลำดอกตั้งยุดซื่อๆนี่ล่ะ
ตั้งอยู่ซื่อๆ นึกว่าคล่ำ แต่บ้านค่อยพระคล่ำเท่าสินดาบสันดอกสินเพ่งสินอันนี้พระนั้นอยู่
อันบ่ทันเทใส่แล้วรถ
ค่าจะโลอยู่
ปล่อยลงหน่อยนึงแล้วไฟดับเฮ็ดขยะอยู่
อืม เจ้าก็สีข้าวขายพร้อมบ่นี่นะบ่
บ่เหลว
ไม่ได้สีขายบ่ข้าวเจ้านะแม่ข้าวเจ้าของเจ้าน่ะนะเอามาสีขาย
มันบ่มี
มันบ่มีบ่
ข่อยบ่ได้เฮ็ดหลายบ่ได้ เฮ็ดพอได้กิน
บ่
สีแต่ ให้หมู่นี่แหละเฮาแก่บ่ห้ำเพิ่นนี่แหละ
อ๋อโอเคเอาห้ามซื้อๆไม่ได้สีขาวสีข้าวได้นี่
บ่ได้เก็บ
บ่ได้ฟรีเอาแต่ห้ามกับ อันว่าเป็นๆนะอยากสัมภาษณ์ว่าเป็นๆนี่นะ อันว่าเป็นๆนี่อยากสัมภาษณ์ว่าเป็นเป็นนี่ อ่า
เอาตังค์บ่
ดาราน้อย
มันบ่กล้าเอามันบอกหู
เอ้า
เออมันบ่บอกเมื่อเช้านี้
ไม่ได้ตัดซ้ำบ่ผมนะ
เดินไหม
ได้ตัดผมไหมลูก
บอกใหญ่ได้ไหมจะไปตัดผม
ตัดผมมิท่านฮอดมีฮอดซ้ำบ่
บ่ฮอดมันพาไปเบิ่งงูตายก่อน
อ๋อ
เราเห็นงูตาย
บ่ อ๋อเราพาไปเบิ่ง
เอาบ๊ายบายยายก่อนบ๊ายบายยายก่อน
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายครับโอ้ยลมหล่อ หล่อ ดื่มรอบ้านสรศรี
เห็นอย่างมันผู้สาว
ว้า โอ้ย หลานพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ
อาหารต้ม
ซักกระสอบแล้วเหรอ
ไข่เจียว
ซักกระสอบแล้วนะ <laughs>
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกสองเที่ยว
อืม ที่สองลูกสาวเราหิวนำ
เราบัชักเราพ่วงกินเขา
<laughs>
สองเที่ยว
อืมแข็งแรงได้เรานะพ่อ เราแข็งแรง <laughs> อ๋อขึ้น ดอนหน้าโกดังนะ ดอนหน้าโกดังป้าไว้ยืนดอนหน้าโกดังแล้วย่าเราจะแก้เข้าไปให้ หน้าโกดัง แล้วย่าเราเข้าไปโอ้ ไปลงไปกิน เสียงคือ เมื่อหรือเปล่า อืม ได้ไข่ยักษ์ไปฝากน้องปุ๊ เดี๋ยวน้องปุ๊เห็นไข่ยักษ์นี่นะ จะตะลึง เดี๋ยวน้องปุ๊จะตะลึง มาลุ้นกัน เรามีเซอร์ไพรส์ เอาไข่ยักษ์มาฝาก เอาไข่มาฝาก เอาไข่มาฝากปุ๊ วันนี้รีบจะไปติดท่อ
ได้ของฝาก
นี่ได้ของฝาก
นี่เลย อ่า ฮะ
ของฝาก
นี่นะ
ให้ปุ๊
ปอโต
ให้ปุ๊ดู
ไข่พะเลย โอ้
ฝากปุ๊เอาไปให้น้องหมิว
เวอ
เอาไปให้น้องหมิวทอดกินไปโรงเรียน
แหลมเลย
เล่มเลยอ่ะกลับ
เอาแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยให้กินเรียบร้อยแล้ววันนี้ ภารกิจ เสร็จสิ้นนะคะที่บ้านลุงเต่ากับวังปู่กัน